สบายดีสบายดี ตอนนี้กะคอยได้มา อยู่บ้านกุดซุ่งเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต มาลงหนองป่า กำลังอานาลงหนองป่าเลยบ้านกุดซุ่งนี่ห้างแต่บ้านคอยกับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรประมาณนี้ละ แต่เฮามาตึกป่าบ้านกุดซุ่งนี่กะมาตึกป่าอยู่เฮิรนลุงหนองหน้าหน้าลุงนะเพื่อที่ตึกป่านี่ไปเฮ็ดบุญแจกเข้าหาอีตาอยู่บ้านพุ่นแหละบ้านนาปอดพุ่นแหละ เอาป่านี่เมื่อเฮ็ดนาเมื่อปิ้งเมื่อกินฮับแค่ฮับคนภายในงานแจกเข้านี่นะนะ พอเลยมาเฮ็ดบุญศีลกินทานแล้วพอได้แนวอยู่แนวกินเออนะ แค่มา มางานบุญ อ่ะโอเคเป็นเรื่องกาติดตามไปน้ำกันเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งวิทนาการลงหนองเฮาอีกมื้อนี้ อ่ะแต่เฮาก็ได้เฮ็ดกระสั่งกระสั่งไว้ป่า เวลาป่าทื่อละแกว้งผู้เลิกแกว้งแม่นละเฮานี่เลยนี่ <laughs> ผู้เลิกได้ป่าละแกว้งเข้ามาเสื้อนี้เลย อย่ามันตายนะถ้าว่าเอาหึ้นบาดเดียวเลย
มาอีลักนึง ถูกเด้ออ้อเด้อมาอีลักนึงเชียว
น้ำมีแห้งเลยบ่ลุงไป
บ่แห้งได้
โอ้จักปีแล้วอยู่นี่นะ
น้องอันนี้นะบ่
เออ
ห้าปีหกปีแล้ว
มีได้ดูดเลยบ่
บ่
โอ้แสดงว่าปลาเยอะก็มีนี่นี้เนาะ
มีเห็นแล้ว
เด้ ปลาที่เฮาได้เมื่อกี้นี้
บัดนี้ได้บัดนี้บอกแกล้งเด้อ
เออนี่
บอกแกล้ง แกล้ง เขาแกล้งมันตายบอกบอกดึงขึ้นไล่มัน
เฮ้ยโอ้ยลืมบ้งโอ้
จักโวยรักชุมเนาะ
โอ้ยลืมเร็วบ้างตอนเล่าได้นะ
จักเขา
โอ้
จักเขารักชุมเขาได้มาเนาะ แม่บ่ทาง
โอ้
มือหมานเนาะคนหมาน
ว่าต้นได้จักโลจักโลซ้ำนี้นะคิดว่า
มันมีอยู่ได้ดึงขึ้นอีก
เสียต่อมามัดนะ
ประมาณฮอดบ่สองโลโลปลายบ่
โลปลาย สองโลสองโล
ได้สองโลนี่
เออสองโล
นี่
เออเกือบเกือบผู้เลย
โอ้
บางเทื่อกับผู้ดีชองเลย
โอ้ได้ตัวนี้ซ้ำนี้จักสิบตัวนี่ก็โอ
เดี๋ยวมันมุด
โอ้
เคละ
ปลาเป็นปีว่ะเออคันปลาเป็นปีแล้วอยู่อยู่ปลากินยายังบ่อยู่
มา
<laughs>
จนเลยแหละ ว่าถึงให้เป็นปลาได้ปลาให้ญ่
โอ
บ่ได้เพิ่นไหน
โอ้ มื้อนี้นี่รู้สึกว่าอากาศหนาวสมควรได้
จะเชดผู้เหตุตรงนั้นนะ
พอเริ่มลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาแต่ว่ามันมีแสงแดดอยู่ แสงแดดกล้าได้
เรียนบ่
แสงแดดกล้าได้พวกเราลงน้ำน้อยเดียวแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาผิงแดดแล้วก็ลงไหม ลงแล้วบ่โตนะเฮ้ย
อ๋อยัง
ลงนะไหม
ลงรถสองจะไหม ลงไปดินน้ำมูเลย
มาฮอดบอนมันห้อมนี่ล่ะพากันเอาแห่เอาแห่ เอาแห่ข้างได้แล้วก็มองมองอยู่เป็นมองมองเนี่ยเอาเสื้อสันหลุม แห่นะ แห่นะเอาเสื้อสันอะนะ ด้านเป็นด้านหน้าด้านด้านทางหลังแล้วเป็นมองด้านหน้าแล้วเป็นแห่ เอา
โอ้โหโมงนะไปเรานี้นะ
โอ้เอาบอลจ่อๆเลยแห่นี่เนาะ เออ
ตีนมัน
แกแกไอ้ตีนตีนหม้อตีนแห่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกเลยยกเลย
ดึงออกเขานี่เท้าหนึ่งเลยเด้อ
ไม่มันสูงพวกละนี่นะเฮ้ย
เท้านี่เท้าหนึ่ง
โอ้เริ่มละเริ่มละ
ไม่มองมันเห่สูง
เริ่มน้ำน้ำฝนละ สิเลย ได้ป่ะได้ป่ะ เฮ็ดผีเลอเคยอยู่ป่าเฮ็ดผีเลอหาป่าป่ะ หาป่า มีท่านมันซ้ำ คุ้มบ่ท่านเอาไป เอา เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
โตมีดอก
มันน่ะนะไปแล้ว เฮ้อ
บองตรงน้ำ
เฮ้อเฮ้อ บัง
กลับหมดท่าน
เฮ้อสองตัวเฮ้ยละ
ยาบ่
เฮ้อเฮ้อ
ได้มันกองตัวเลย
เฮ้อ
ตับกองเลย
น่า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 
เออตับกอง
เอาไปตัวได้เอาเอาไปเช็ดเช็ดเช็ดนี่ไรเช็ด เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
ได้จะแห่มาคว้างอีดามนึงเหรอโป๊ะเอามันโอ้ยพัน
เฮ้อ เฮ้อสิเลอเฮ้อเฮ้อนะโอ้ เฮ้อสองเบิ้ง
เป็นแต่ห่มผ้านะมึง
เออ เฮ้อ
จมแล้วเนาะเชียเนาะ
สิเลอดิตอนน่ะได้ได้แต่แห่ครับเอามาแม่น ได้ ได้ปากก็ไหม
เจ็บอยู่
เจ็บไม่อยู่เลย บ่ไปเฮ้อ
ค่ำ
เฮ้อ
ตีมุบลงไป
เอาแห่ลงแล้วได้
ว่าเพิ่นจะชนอยู่แล้วป่านั่น
จังหวะ
ชนอยู่ได้ป่านั่นน่ะ
มีบ่ตัวนั้นนะ
เนาะ
เมื่อละ
โอ้เมื่อไรสี่ห้าตัวมันยังไม่เจอ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่จำนี้เลยบ่ทันบ่แม่น
เงาจะควายหงตัว
ได้แล้วได้แล้วนี่เออ นี่
เอาไปทอดแม่เอาไปทอดแม่หึงมันตายได้
ไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
แบบก็เราเฮาทอดแล้วแบบว่าสมมติเเขาได้หลายแล้วแต่ตัวน้อยเขาเขาเลือกอ้อ
ลงมาทางนี้ผมบอกว่าพังเลยไปเชื่อมด
อย่าดอกเลย
เนาะมันเลาะป่าไปเชื่อ
เฮ้ย เฮ้ยเสียท่ามาไหม
โอ้ได้แล้ว
ได้ละ
นี่
เฮ้ย นี่ น้อยเก่า
น้อยป่าเขาเหยียบเห
นี่เออ
เก็บผมว่ายังไงได้ไง
เออ
เออ
เอาไปข้างนั้น
มาประเทศ
ปลาดุกบ่
เยี่ยมเมียนคุณดุก
หอนไหม
โอ้ย คุณดุกลูกเบ็ดแล้วมันห้องอยู่นี่
นี่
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 เอาแล้วบ่
เอาแล้ว นี่
มีแม่นตัวเดียวได้
สีเท้ามาไหมเฮ้ยสีเท้ามาไหม นี
ทงแยงแยงแยง
่ เร็วเร็วเร็ว
มาครบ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 
เร็วสีเท้าเด้อ ไปที่โน่นแล้วตอนนี้นะ
เอาเลย
แยงทงทงทง
ไปฮอดพ้นแล้ว เนี่ย เออไปดิ
ว่าเราทงตัวเดียวคู่ตาพิกติ
เนี่ยเนี่ยประคบประคบ
เออได้ปะโค
เออ
นี่ มีอยู่มีอยู่
เอารีบมาเลย
แยงแยงแยง
เอารีบบ่
ปขอจับดิโอ้ยังอยู่ยังอยู่อยู่พี่อยู่พี่เออ
ยัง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  เออ
เอาแล้ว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 โอ้ ไปเลย ปอบปากกินยาซ้ำเหนี่ยังฆ่าตาเหเหนี่ก็ยังพยศเทโอ้ย
พิลึกเลย
เนาะมีเจ้าแน่ปุ๊ด
เมื่อแล้วบัดนี้ เนาะ
เฮาเดี๋ยวรู้มันในนี้นะ
โอ้
เออไปห้องหืบโอ้ย้
โห โอ
เฮาเดี๋ยวพี่ปุ๊ดกูปุ๊ดอยู่
ปัด สมองเอาจะซื้อนี่นะ
ป่าซ้ำเหนี่ยังห้องตาเลยหมดแล้ว ปลาลงหนองหลุมปะ
ไป
ไป
จักเดี๋ยวช้อนเอาบนเดี๋ยวช้อนนะ
ใช้น้องลุ่มเลยลงทุนวะ
คือว่าเฮาหักกระโซนหมู่มาเดี๋ยวนี้เพราะว่ามาฮอดเลย
จักความเนาะ
เออ พี่โต
นายเพชรได้ไร
โอ้ได้บ่โอ้
เออนายเพชรได้ฝ่ายช้อนเลย
รับได้
เออ
ได้แล้วนี่เชิญเชิญเชิญ
ทำเป็นทำเป็นรับสารวัตรว่าเป็นรับเพชรรับกัน
น้ำนายแล้ว
นายเพชรเพชร
โอ้
ว่าเรื่องเพลงกับสารวัตร
เออว่าเพชรรับกับสารวัตร นายไปฝ่ายมากฝ่ายนั้นเด้ตักซ้ายตักขวาผู้ใด
มามาลุยลุยลุยบัดนี้
เอาเลยผู้ช่องก็ช้อน
ซ้อนได้ผ่านนี้เอ้า
เออผู้ชอบ
ชื่อมาคือเมียมาย่างเลย
โอ้ยนายเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ยากเนาะนั่นนะ เรียนครับ
เอาเฮ้เฮ้ไล่แต่พี่ลงรถ มีมีเงาไหมเด้อเดี๋ยวนี้
ดอนป่าบอน
หาเงากับมีมีมีสลา
นะดาวขมุมอยู่นะดอนป่าบอน
บอนป่าบอนฮะแหละ
แห่เยอะแห่เยอะรถ
ยาวนี้ กะหันละแปดเลย
แห่ห้างอันนี้อะไรแห่ที่
นี่นะนี่พอเอาไหลลง
ไหลลง
ไหลลง
สิได้หลายบ่
เอาเอายกแล้วยกแล้ว ถืออยู่เด้อกุ้งป่าน้อยนี่นะ โอ้
ลายได้กู
กีดิน
ลึกแท้อันนี้ใช่ลงไล่ก่อน
ถืออยู่เด้ ไล่โอ้บ่นี้นะ
ไง
ไล่โอ้ไปซะ
นะป่าตัวนี้
กระเดิด
กลับเพื่อนนะกูดู เอาว่าป่าแล้วก็
จะเล่นน้อยทั้งหมด เอาแล้วเอาปลาธรรมชาตินะ
คืออยู่คืออยู่ เสื้อน้ำเสื้อน้ำ
เอาแต่แท่งเอาดิ
นะป่าตัวนี้ก็
เด้อ เยี่ยมมึงดู จะเยี่ยมได้นี่แหละ
เนี่ยแต่น้ำเชื่อน้ำเลย
แล้วซื้อน้ำแล้วนี่
ดีแล้วเขาได้กิน
ถืออยู่กรุง
กินเยอะไร
อืม
ปนินก็ไอ้ปนิน
เนี่ยได้แล้ววันนี้ เฮ้ยจะเท่าเมาไหม เขาก็ได้เลย นี่ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ครับ เขาแกล้งไปได้เลย เด้อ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 
แก้วิครับ
ตายซับมัน เอาเป็นแผนกก่อนวันนี้จะเป็นแผนกถือแยง
แรงเลยแล้วแบบ
มาเด้อมาเด้อเพื่อได้ป่าเขาตีเด้อ
เห็นบ่ ชอบเธอเดี๋ยวเฮ้ยชอบเธอเดี๋ยวเฮ้ย
เขาได้แล้ว
มาทีหลังดังกว่าเนาะ
นี่ โอ้ ได้ตัวเยอะจะเจอพี่น้องเลย นี่นี่ โอ้ เอาไว้ เอามาแล้วตัวนี้โอ้
โอ้ยอยู่ตะโนเฮพี่ นี่เล่าลงมามองอยู่ตะโนเฮแค่ตีนเฮแต่บ่ได้เฮาเฮ
นี่ต้นโยนละ
ตัดละไปพอ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้
เฮ้ยอย่าลืมเด้อขึ้นไปแล้วสองจอกสอนเด้อ
คนมานคนมานอันนี้
โอ้ย ขึ้นฮอดอันน้องนั้นเด้
นี่
นี่ เอ็ด
โอ้หมอนอะไรเฮดังนี้เนาะ เออเอาเนอะเอาเนอะพี่เอาเนอะพี่แผนกแผนกเก็บเขา โอ้ตัวป่าพี่เลยดีนะ
กินยา
ป่ากินยา โอ้ยูป่านี้ว่าป่ากินยาก็โอ้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
คนร้อยอยู่คนร้อย
โอ้ นี่
มีอยู่ตัวใหญ่กันเนาะ
เออ
เฮ้ย ขายว่าสองเซนเฮนะเฮ้ย เฮมานะขายว่าสองเซน
โอ้ ซ้ำเดียวซ้ำเดียวตัวตัวนี้ซ้ำเดียวได้
คู่มันนั่นแหละ
เออขู่มันเลย โอ้นี่นี่
ใจบายไม่เช้าเลย
นี่ สองตัวซ้ำเดียว
เขาเอาลูกเชื่อของมึงเขาเอาลูกมึง
นี่ได้แล้ว
ได้ถามไอ้กระต่ายไหม ไปตึกอยู่หนองแค่เนาะ
โอเควันนี้ก็แต่เฮาก็สิขึ้นพักกินข้าวกินข้าวแล้วก็สิลงหนองหนองเทิงก้อนหนองนี้เฮาโจไว้ก้อนบัดนี้เลยนะ แล้วพากันลงหนองกินข้าวแล้วแล้วพากันลงหนองเทิง หนองที่เฮาลงก้อนหนองนี้นั่นละ ไปเมื่อกินข้าวกัน ไปไปมือมือมือ โอเคมาฮอดหนองเทิงแล้วพี่น้องนะ
นี่ตัว
ตัวนี้เด้
มาเผาเนาะ
เอาลงไป
ไปเมื่อ
เอา พี่เรามาตายหมดแล้วนี่นะ ยัง เอา
ป้าอย่าง
ตัวนี้เด้ตายละยังบ่
เอาป่าแห้งทนเนาะป่านี่
ปลาโคเคยเห็น
ตัวนี้เด้
เห็นปลาโคตัวหนึ่ง
คืออ่อนละอยู่ฮะ
เรียบร้อย
ฟูแล้ว
พอจะวิ่งวิ่ง
ปลาโคคืนก็
ตัวนี้เด้ เดี๋ยวเอาไปจี้เด้โซนหนึ่งนะเอาจี้กินแก้หอน
ต้อยลงเลยว่อง ก่อไฟมานั้นต้อยลงนะ
เจอเลยปะเจอเลยปะ
บได้ท่าเกิดเลยเนาะ
สองสาม
อืมแต่พวกเจ้า
อ่านว่าเท้าวะ
เออทีมลงตัวเลิกก็มีแต่โตบัส
โอ้แน่นอนแล้วป่ะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวน้ำเดียวบ้านนี้ถึงเวลากินข้าวละ
มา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 
กินกากินกับก้อยป่าที่เฮาหาหั่นแหละ ผ้าเข้าของเฮาก็มีผ้าหนังกลางเดินพร้อมนี่ นี่ผ้าเข้าสามัคคีโอ้ยกินฝุ่นกินฝุ่น <laughs> ผ้าเข้าเงา <laughs> พอดีขี้ฝุ่น <laughs> หลายคนได้มื้อนี้ได้
มาเด้ออนุโรธเด้อ
<laughs>
เออเอามาเลย
เดี๋ยวเฮาก็นั่งกินอยู่นี่นี่ นั่งกินอยู่นี่แน่ละกาอีโซนหนึ่งก็นั่งกินอยู่เทิงเฮิรน เด้อยู่พูด <laughs> เดี๋ยวเฮาสินั่งกินอยู่นี่ แหน่แซ่บๆเลยมื้อนี้ มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำเดียว อืม <laughs>
ตลอด รถเดียว
ครับครับอ่ะ
กับข้าวกับข้าวมีแก้วพร้อม
โอ้โหมีเจ้าหอมมั้ง
พักไม่มีไปเลย
อืม ผัก ผักโม่กลับได้เลย อ่ะอืม อืม
พี่น้องกินแบบโบเท้านี่
เนาะ
เออน้อยครับ
เอามาพี่เฮ็ดเฮ้อมันคือบทบาทมันนี่
อืมอ่ะอืมลองมึงดูครับเหรอ
เอาสบายดี
ฮะ
มื้อนี้ก็กินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
อันนี้ก็ผัก ห่อกับก้อยปลาแซ่บๆ
เฮ้ย
อันนี้บ่มีมักเผ็ดดิบมันก็เอามักเผ็ดห้ามาเนาะ
อย่าเสื่อมหมดด้วยได้หรอวะ
เออบ่แล
<laughs>
แล้วก็ตุ้ยกับแจ่วเพหรือว่าแจ่วขี้ป่าเนาะแซ่บๆ
โห อืม โอ้โห โอ้โห
ครับครับครับ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด ยังบ่พอเอาคำข้าวตุ้ยเนี่ย ซับนั้นยังบ่พอเอาข้าวตุ้ยนั่น
โอ้โห
ตัวเจ้าอีก
สุดยอดอาหาร
เฮ้ยอือหือ
อาหารบ้านนอกเฮา
เอาเอาลุยเอากินแล้วก็ลงหนองอีกด้วยเนาะ
พักเพิ่นพักกระโดดเนาะ
ค่อยไปใหญ่
โอเคหลังจากได้ห้าวกินข้าวแล้วแล้วก็พากันลงหนองอีกทีนึง ลงไปหาป่าเมื่อเฮ็ดนาบุญแจกข้าวหาอีตา
เดี๋ยวผมจะปล่อยไปบ่เถอะ ปล่อยอะไรอ่ะโชว์ฝีมือบ่
เด้อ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 
อ่ะถ้าเบิ่งน้ำเดียวป่าได้มื้อนี้ มันได้หลายสำเร็จละ
ได้ประมาณห้าสิบโล
ฮ่า
ได้อยู่ห้าสิบโล
เด้อ
ได้เยอะแล้ว
เบิ้งเอาขึ้นมาเบิ้ง
ปลายแล้วโยโยโย
เฮ็ดเฮ็ดหลุดมือ
ปลายแล้ว
โอ้นี่
ปลายแล้ว
นี่ขึ้นมาละนี่ ว้าวนี่
นับมือนับแล้วปล่อยมือนะ
นับ
ได้ก้อนได้ก้อนเก่ง
นับแล้วปล่อยบ่
ขีดสี่เชือกแล้วปล่อย
ไปโล
โอ้
แปดโล
เอาเอาตัวเดียวตัวเจ็ดใหญ่ๆ
แปดโลแปดโล
โอ้ยปลานี่แปดโลจะมาอยู่มากูชุ่งนี่ได้
แปดโล
เฮ้ยจะบ่เฮ้ย
แปดโลแปดโล
กระห้านตั้มพอดเหรอเห็นว่าก็ได้
อยู่บ้านอยู่หน้าในนี้แหละ
เอออยู่บ้านแล้วจึงอยู่หน้า
อยู่หน้านี่นะ
อ๋อ
อยู่กล้าปากกูทุ่งกับ
ตัวนั้นได้บ่สองโลยกบังดู
เรียบร้อยแล้วแหละสองโลนี่บ่ไปใช่หรอ
สองไปสองโลไปสองโลไปก็อ่านแล้วป้าสองโลไป
ปลายมันโลหนึ่งบ่
จึงให้ได้จับครับจับป้าคือมือคือจับผีคือไว้ตาย
ตาได้แล้ว
อ๋อสามโล
โอ้
ท่านไปถ่ายใช่เอา
เท่าแก่ชุกคนถ่ายภาพเอาดิเท่าแก่ชุกโรงงานเฟอร์นิเจอร์ดิหัวหน้าโรงงานเฟอร์นิเจอร์
แล้วบอกให้พอ
คักหลายคักหลาย
ได้แล้วบ่
เบิ่งเบิ่งถ่ายอันโอ้
เจ้าของน้อง
โอเค
มันถ่ายไล่จนป้าตายอีก
ปากกระแดงข้ามือบ่
มาบ่น้ำแข็งแต่มาบ่มือละกัน
โอ้ไม่ได้ออกมาเด้อ
มีมีน้ำ
ไปแล้ว
เออ
หรือมันเอ็กโคนี่
โอ้ตัวไซเนอร์อันนี้
ตัวนี้โลโลปลายหน่อยหนึ่ง
ฮอดบอโล
อันนี้ก็น้ำมาเฮ้ย
อันนี้ไซเนอร์ทั้งหมด
ชื่อน้ำแล้วแหละ
ไปเชื่อบ่ดับ
แล้วอย่าไปที่ไปแล้วก็ไปใส่ทางน้ำก้อนแล้ว
มาเชื่อเทาะทางทำก้อนมันก็
เชื่อน้ำมาเฮ้ย
บอกให้เชื่อตีเชื่อมันก็บ่เฝ้าใส่บ่ป้าเขามันยังชดอยู่จับน้ำเมื่อบ่ตายดอก
เชื่อน้ำเมื่อบ่ตายนะ
บ่ตายเชื่อน้ำ
โอ้ยบ่เชื่อบ่เชื่อแล้วเมื่อแล้วเฮาก็ซอกเก็บไว้เชื่อพอดีมันตายแล้วกันเฮาได้ป่าป่าแช่น้ำนี่
เนาไว้เออป่าแช่น้ำเนาไว้
อืมขันป่าถือก้อไฟนี่เป็นตะกินได้
เนาเนาก็เป็นตะกิน
ป่าถือน้ำนี่เป็นตะกินได้
ก็ไฟกับพวกเนาเลยเนาะ
ป่าตายแล้วไปไปเชื่อน้ำนี่เป็นตะกินขันป่าตายเอาไปเชื่อก้อไฟนี่แก่นเป็นตะกินเลย
โอ้เราข่าว
เอาเขาไปมาหน้าไปหาด้วย
แล้วเดินโฮกเลยจะซื้อไม้เอลูกสาวแต่งดองสาว
นี่
พอตัวเล็กพอตัวเล็ก
อ่าเด็กโลซะ
สิบห้าเนาะได้บอก
เออ
อ่านใหญ่ผู้บอกหลายผู้บอก
โยเบิ้ง
เพราะว่าเจอได้ได้สิบห้าโลจำนี้ได้
นักถังได้ก่อน
นักถังเลย
ตะกล้องตะกล้อง
ตึม
ตะกล้องถ่ายมาพี่
เออ
เออตะกล้องถ่ายพี่ตะกล้องถ่ายมาพี่
เออนี่
โอ้ สิบปลายโลสิบห้าโลไม่รู้
อ่าเจ้ามึงก็ว่าสิบห้า
สิบห้าโลไม่รู้ป่ะ
เอาไปซื้อ
มือมือเป็นมือซิ่ง
เออก็ดูสิบห้าสิบสี่โล
เอาโอเค แต่เฮาเว้าว่าอันน่ะว่ากินข้าวแล้วสิลงเบิ่งอยู่หนองสิดอกว่ากินข้าวแล้วแล้วสิลงหนองอีกเทื่อนึง
ลงหนาวแล้วพอแล้วปากก็ทำนี้
เดี๋ยวลงผัดพอดีเฮาโกดเบิ่งป่ามื้อกี้นี้หนนะได้หลายพอสมควรได้ ได้ประมาณ สิบห้า สิบหก โล ได้ สิบห้า สิบหก โลแล้วโจ๊กการลงหนองเพราะว่ามื้ออื่นนี่แต่เฮาสิเอาป่าจำนวนนี้นะ ไปเฮ็ดแต่งอยู่โคกินอันน่ะ อันน่ะไปหาข้าวต้มแล้วก็เฮ็ดเวเฮ็ดงานบุญอยู่ในเฮิรนหนนะ
แจกบุญแจก
เฮ็ดงานบุญแจกอยู่ในเฮิรนแล้วเอาป่าจำนวนนี้ไปเฮ็ด
บุญแจกพ่อเฒ่าพี่เหรอ
ผู้เฒ่าอันน่ะ
พ่อเฒ่า
ผู้เฒ่าย่อย
พ่อเฒ่าย่อย
เออ บ่อนที่เฮามาตึกป่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านกุดซุ่ง บ้านกุดซุ่งไก่แต่บ้านนาปอดมานี่ก็ประมาณอันน่ะสิบ สิบสอง สิบสามกิโลเมตรนี่นะ
แขวงเวียงจันทน์
ประมาณนี้ บ้านกุดซุ่งเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขต เอาโอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กาแต่เฮาบ่ได้และบ่ได้ลงหนองละเพราะว่าป่าก็ได้หลายสมควรละโกดเบิ่งมื้อนี้กะแต่เฮาก็สิพากันกับเพื่อนเลยวันนี้นะ กับบ้านกับเพื่อนละ โอเคสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ